ทำไมดอกไม้มันห่วย มันไม่ยอมบานสักที เราโทษดอกไม้ หรือว่าเราโทษสภาพแวดล้อม เราโทษดิน เราดูซิว่าสาเหตุมันคืออะไร ถ้าเราโทษดอกไม้ก็แสดงว่าเราเห็นแต่ผลลัพธ์ เราไปโฟกัสที่ผลลัพธ์ โดยที่ไม่ได้step back มามองว่าอะไรเป็นสาเหตุทำให้ดอกไม้มันไม่บาน เราวางในที่ที่ผิดตำแหน่งหรือเปล่า เราใช้ดินที่มันดีไหม ได้รดน้ำมันไหม หลายครั้งในชีวิตของเรา ผลลัพธ์ที่มันมีสิ่งนี้ที่มันเกิด มันมาจากหลาย ๆ สิ่งที่มันเตรียมความพร้อมให้เขาหรือเปล่า ว่าเราจะได้เห็นดอกไม้ มันอยู่ที่ว่าเราดูอะไรบ้าง สร้างอะไรบ้าง พร้อมหรือเปล่า และดูแลมันอย่างดีที่สุดหรือเปล่า อย่าไปโทษดอกไม้เวลาที่มันไม่บาน ให้โทษว่าอะไรบ้างที่เป็นองค์ประกอบที่ทำให้มันไม่ได้บานค่ะ อย่าไปโทษดอกไม้ค่ะ ให้กลับมาดูว่าเราทำอะไรได้บ้างที่จะทำให้ดอกไม้มันงอกงามค่ะ